สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมก็ได้นำหวยวันเสาร์ งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลัง หาข้อมูลเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้คำนวณ เลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาสรุปจับคู่ชุด 3 ตัว 2 ตัวบน และ 2 ตัวล่างให้กับสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการคิดสูตรหวย สรุปเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย เพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่ 3 ตัว 2 ตัว บนล่างเป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2566 กันก่อนครับ ผลการออกรางวัลที่ 1 2 6 4 8 7 2 2 6 4 8 7 2 เลขท้าย 3 ตัวบน 872 872 2 ตัวบน 72 72 และเลขท้าย 2 ตัวล่าง 3030 นี่คือผลการออกสลากกินแบ่ง รัฐบาลงวดล่าสุดนะครับ มาดูสูตรเด่นนะครับ ซึ่งเป็นสูตรประจำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยครับ ในแต่ละสูตรจะมีในแต่ละหลักครับจะมีด้วยกันหลักละ 3 สูตรคำนวณครับ ใน 3 สูตรคำนวณ เมื่อครบ 3 สูตรคำนวณก็จะนับแต้มชนเด่นกันทั้ง 3 สูตรในแต่ละหลักครับ เมื่อจะได้เลขตัวเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยครับ มาดูสูตรหลักร้อยก่อนนะครับ มาดูที่หลักร้อยครับ หลักร้อย 3 สูตรครับ สูตร 1 สูตร 2 สูตร 3 ครับ ดูสูตรที่ 1 ครับ สูตรที่1นะครับที่ผมเขียนปากกาแดงไว้เรียกว่าเป็นตัวตั้งครับ ได้เลข 8 นะครับ 8 เป็นตัวตั้งนะครับ คือหลักร้อยครับ 8 เป็นตัวตั้ง 8 ตัวนี้นะครับ 8 ตัวนี้ได้จากการนำนะครับ ได้จากการนำมาดู ผลงวดล่าสุดครับ ผมเอารางวัลที่ 1 งวดล่าสุดนะครับ2 6 4 8 7 2 มาเป็นตัวตั้งครับ หลักร้อยก็คือ 8 ครับ หลักร้อยคือ 8 8 ตัวนี้ได้จากการนำหลักแสนคือ 2 ครับ ไปบวกหลักร้อยครับ2บวก8ได้เท่ากับ 10 ครับ ได้เท่ากับ 10 แล้วเอา 0 ตัวหลังครับ ไปบวกเลข 8 ครับ0บวก8ได้เท่ากับ 8 ครับ เมื่อได้ 8 เป็นตัวตั้งก็คือสูตรนี้ครับ สูตรที่ 1 ครับ ได้ 8 เขียน 8 ครับ ให้นับลด 2 แต้มครับ 8 7 6 ครับ และบวกเพิ่ม 1 แต้มครับ 9 ครับ แถวที่ 1 6 7 8 9 นะครับ 6 7 8 9 แถวที่ 2 นี้เป็นเลขแทนคู่กันตัวแต่ละหลักนะครับ แต่ละตัวครับ ตามสูตรก็คือ 1 จะคู่กับ 6 2 คู่ 7 3 คู่ 8 4 คู่ 9 5 คู่ 0 ครับแต่ในสูตรนี้ครับแถวที่ 1 6 7 8 9 เลขแทนคู่กับเลขคู่กันกับเลข 6 ก็คือ 6 คู่กับ 1 7 คู่กับ 2 8 คู่ 3 9 คู่กับ 4 ครับจะได้สูตรหลักร้อยสูตรที่ 1 ครับ 6 7 8 9 1 2 3 4 ครับนี่คือสูตรที่ 1 ครับต่อไปสูตรที่ 2 ครับได้ 8 เป็นตัวตั้งเช่นเดียวกันนะครับ 8 ตัวนี้นะครับ 8 ตัวนี้ได้จากนะครับ มาดูกันครับมาดู 8 ตัวนี้ได้จากการนำนะครับ ได้จากการนำบรรทุกที่หลักร้อยครับหลักร้อยงวดล่าสุดคือ 8 ครับ 8 ตัวนี้ครับ 8 ได้จากการนำครับให้นำหลักร้อยงวดล่าสุดครับคือ 8 ครับไปบวกหลักร้อยงวดถัดไปงวด 1 คือ 2 ครับ8บวก2ได้เท่ากับ 10 ครับและเอา0หลังไปบวกหลักร้อยคือ 8 ครับ0บวก8ได้เท่ากับ 8 ครับเมื่อได้เท่ากับ 8 ก็ตั้ง 8 ครับตัวนี้ครับตั้ง 8 ให้นับลดมา 1 แต้มคือ 7 บวกเพิ่มอีก 2 แต้มคือ 90 ครับแถวที่ 1 7 8 9 0 แถวที่ 2 เลขแทนคู่กับแถวที่ 1 นะครับ7คู่ 2 8คู่ 3 9คู่ 4 0 คู่กับ 5 ครับจะได้สูตรที่ 2 หลักร้อยครับ 7 8 9 0 2 3 4 5 ครับนี่คือหลักร้อยสูตรที่ 2 ครับต่อไปหลักร้อยสูตรที่ 3 ครับ สูตรที่ 3 ได้ 5 เป็นตัวตั้งนะครับ 5 ตัวนี้ครับได้จากการนำนะครับ ได้จากการนำหลักร้อยบวกหลัก 10 ครับหลักร้อยคือ 8 ครับหลัก 10 คือ 7 ครับ8บวก7ได้เท่ากับ 15 ครับเอา 5 ตัวหลังมาตั้งครับได้ 5 เป็นตัวตั้งก็มาตั้ง 5 ครับ มาเขียน 5 ครับนับลด 2 แต้มคือ 4 3 นะครับบวกเพิ่ม 1 แต้มคือ 6 ครับแถวที่ 1 2 แถวที่ 1 3 4 5 6 ครับแถวที่ 2 เลขแทนคู่แถวที่ 1 ครับ3คู่ 8 4คู่ 9 5คู่ 0 6คู่ 1 จะได้สูตรที่ 3 หลักร้อยครับ 3 4 5 6 7 3 4 5 6 8 9 0 1 ครับนี่คือหลักร้อยสูตรที่ 3 ครับเมื่อได้ครบทั้ง 3 หลักครับสูตร 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 1 สูตร 2 สูตร 3 ทั้ง 3 สูตรครับให้นับแต้มชนกันทั้ง 3 สูตรครับนับแต้มชนกันทั้ง 3 สูตรแล้วจะได้เลขเด่นประจำหลักร้อยครับจากที่ผมคำนวณนับไว้นะครับมี 3 4 8 9 ครับ 3 4 8 9 4 ตัวครับมี 3 มี 4 มี 8 มี 9 4 ตัวครับจากการนำ3สูตรนี้ชนแต้มกันแล้วครับได้ 4 ตัว 3 4 8 9 นี่คือเลขเด่นประจำหลักร้อยครับมาดูสูตรหลัก 10 กันต่อครับทั้งหมดมีด้วยกัน 3 สูตรครับสูตร 1 สูตร 2 สูตร 3 ครับในแต่ละสูตรก็จะนำหลัก 10 งวดล่าสุดคือเลข 7 มาเป็นตัวตั้งครับ7นะมาดูสูตรที่ 1 ครับ ได้เลข 7 เป็นตัวตั้งครับ 7 ตัวนี้ครับได้จากการนำครับวิธีการครับให้นำหลักร้อยคือ 8 บวกหลัก 10 คือ 7 ครับ8บวก 7 ได้เท่ากับ 15 ครับแล้วนำผลลัพธ์คือ 5 ครับไปบวกหลัก 10 ครับคือ 7 ครับ5บวก 7 ได้ครับ 12 ครับได้เท่ากับ 12 แล้วก็ให้เอาเลข 2 ตัวสุดท้าย ไปบวกผลลัพธ์คือได้เลข5ครับเท่ากับ8บวก7เท่ากับ15ครับผลลัพธ์คือเลข5ครับ2บวก5ได้เท่ากับ7ครับเมื่อได้เท่ากับ7คือมาตั้ง7นะครับ7ตัวนี้ครับเมื่อตั้ง7แล้วให้นับลด1แต้มคือ6บวกเพิ่มอีก2แต้มคือ8 9แถว1 6 7 8 9แถว2เลขแทนคู่แถวที่1 6คู่1 7คู่2 8คู่3 9คู่กับ4จะได้สูตรที่1หลัก10ครับ6 7 8 9 1 2 3 4ครับต่อไปหลัก10สูตรที่3ครับได้6เป็นตัวตั้งนะครับ6ตัวนี้ครับ6ตัวนี้ได้จากการนำนะครับได้จากการนำหลักนะครับให้นำหลักแสนคือ2ครับ ไปบวกกับนะครับหลัก10คือ7ครับ2บวก7ได้เท่ากับ9ครับนำผลลัพธ์คือเลข9ไปบวกหลัก10ครับ9บวก7เท่ากับ16ครับ16ตัวนี้ครับได้6เป็นตัวตั้งปากกาแดงครับเมื่อได้6เป็นตัวตั้งให้นับลด1แต้มคือ5บวกเพิ่ม2แต้มคือ7 8แถว1 5 6 7 8แถวที่2เลขแทนคู่แถวที่1นะครับ5คู่0 6คู่1 7คู่กับ2 8คู่กับ3ครับเยสูตรที่2หลัก10ครับ5 6 7 8 0 1 2 3ครับนี่คือสูตรที่2ครับต่อไปหลัก10สูตรที่3ครับ หลัก10สูตรที่3ได้6เป็นตัวตั้งครับ6ตัวนี้ครับ6ตัวนี้ได้จากการนำนะครับได้จากการนำ หลักหน่วยบนครับไปบวกหลัก10ครับ บวกหลักหน่วยบนคือ2ครับบวกหลัก10คือ7ครับ2บวก7ได้เท่ากับ9ครับนำผลลัพธ์คือ9บวกกับหลัก10คือ7ครับ9บวก7ได้เท่ากับ16ครับเมื่อได้16เอา6ตัวนี้มาตั้งครับเมื่อได้6เป็นตัวตั้งให้นับลดลงมา2แต้มคือ5 4ครับบวกเพิ่มแต้มคือ7ครับแถวที่1 4 5 6 7แถวที่2เป็นเลขแทนคู่นะครับ4คู่9 5คู่0 6คู่1 7คู่2จะได้สูตรที่3หลัก10นะครับ4 5 6 7 9 0 1 2ครับเมื่อได้ทั้ง3สูตรหลัก10ครับสูตร1สูตร2สูตร3ก็ให้นับแต้มชนกันทั้ง3สูตรครับนับแต้มชนกันทั้ง3สูตรก็จะได้เลขเด่นที่ผมนับชนไว้นะครับมี1 2 6 7ครับ1 2 6 7จาก3สูตรครับ1 2 6 7นะครับ4ตัวครับเป็นเลขเด่นประจำหลัก10นะครับจากสูตรคำนวณ3สูตรนี้นับแต้มชนเด่นแล้วจะได้เลข4ตัว1 2 6 7ครับมาดูหลักหน่วยกันต่อครับหลักหน่วยทั้งหมด3สูตรเช่นครับสูตร1สูตร2สูตร3ครับในแต่ละหลักก็ในแต่ละสูตรก็จะนำ เลขหลักหน่วยคือ2มาตั้งครับมาดูสูตรที่1นะครับสูตรที่1ได้6เป็นตัวตั้งครับ6ตัวนี้ครับ6ตัวนี้ได้จากการนำนะครับ6ตัวนี้ได้จากการนำ ให้นำนะครับ6ตัวนี้ให้นำ หลักแสนคือ2ครับไปบวกหลักหน่วยคือ2ครับ2บวก2เท่ากับ4ครับนำผลลัพธ์คือ4บวกหลักหน่วยคือ2ครับ4บวก2ได้กับ6ครับได้6ตัวนี้เป็นตัวตั้งครับเมื่อ6เป็นตัวตั้งให้นับลดมา1แต้มคือ5บวกเพิ่มอีก2แต้มคือ7 8แถว1 5 6 7 8แถวที่2เลขแทนคู่กับแถวที่1ครับ5ก็0 6ก็1 7คู่2 8คู่กับ3แยกสูตรที่1หลักหน่วยครับ5 6 7 8 0 1 2 3ครับต่อไปหลักหน่วยสูตรที่2ครับ สูตรที่2ได้นะครับได้0เป็นตัวตั้งครับ0ตัวนี้ครับ0ตัวนี้ได้จากการนำนะครับ 0ตัวนี้ได้จากการนำให้นำหลักร้อยคือ8ครับบวกหลักหน่วยคือ2ครับ8บวก2เท่ากับ10ครับได้10เอา0มาตั้งครับเมื่อตั้ง0ก็นับลดจาก0 0มา2แต้มครับ0แล้ว9 8ครับบวกเพิ่มแต้มคือ1ครับแถวที่1 8 9 0 1ครับแถวที่2เลขแทนคู่แถวที่1ครับ8คู่3 9คู่4 0คู่กับ5 1คู่กับ6แถวที่สูตรที่2หลักหน่วยครับ8 9 0 1 3 4 5 6ครับต่อไปหลักหน่วยสูตรที่3ครับได้7เป็นตัวตั้งครับ7ตัวนี้นะครับ7ตัวนี้ได้จากการนำนะครับได้จากการนำ7ตัวนี้นะครับมาดูที่หลักหน่วยครับได้จากการนำเลข2หลักหน่วยมาตั้งครับ เมื่อได้2หลักหน่วยตั้งก็ให้บวกเพิ่มไป1แต้มคือ3ครับคือ3ครับ2แล้วก็3ครับแล้วนำผลลัพธ์เลข3นะครับเลข3กับเลข2บวกกันครับ3บวก2ได้เท่ากับ5ครับได้เท่ากับ5แล้วนำผลลัพธ์คือเลข5นะครับไปบวกหลักหน่วยคือ2ครับ5บวก2ได้เท่ากับ7นะครับ5บวก2ได้เท่ากับ7คือ7ตัวนี้ครับเมื่อได้7ก็เขียน7นะครับเขียน7ให้นับผลแต้มคือ6บวกเพิ่มอีก2แต้มคือ8 9แถวที่1 6 7 8 9แถวที่2เลขแทนคู่กับแถวที่1ครับ6ก็1 7คู่2 8คู่3 9คู่ก็4จะได้สูตรที่3หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยบนสูตรที่3ก็คือ6 7 8 9 1 2 3 4ครับเมื่อได้เลขทั้ง3สูตรนะครับทั้ง3สูตรคำนวณก็ให้นับแต้มทั้ง3สูตรคำนวณชนกันครับได้ ในเมื่อได้นับชนกันแล้วก็จะได้เลขเด่นที่ผมนับแต้มชนเด่นไว้ครับก็จะมี1368ครับ1368นี่คือเลขเด่นหลักหน่วยบนนะครับ มาสรุปนะครับสรุปกันอีกทีหนึ่งครับหลักร้อยครับจาก3สูตรชนกันนะครับได้เลขชนเด่นอยู่ที่4ตัวครับ4ตัวมี3 4 8 9ครับหลัก10ครับจาก3สูตรชนกันนะครับนับแต้มชนเด่นแล้วได้เลขเด่น4ตัว1 2 6 7ครับและหลักหน่วยครับจากเลขสูตร3สูตรนับแต้มชนเด่นแล้วจะได้เลขเด่น4ตัวครับใน4ตัวมี1 3 6 8 1 3 6 8นะครับนี่คือเลขเด่นประจำหลักร้อยหลัก10และหลักหน่วยสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่1กรกฎาคมครับมาดูชุด2ตัวบนครับในชุด2ตัวบนผมจะนำหลัก14ตัว2 1 2 6 7มาจับคู่หลักหน่วย4ตัวนะครับ1 3 6 8จะได้ชุด2ตัวบนดังนี้ครับ1วันละ10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับจะได้1 1 1 3 1 6 1 8 2วันละ10จับคู่หลักหน่วย4ตัวจะได้2 1 2 3 2 6 2 8 6วางหลัก10นะครับจับคู่หลักหน่วย4ตัวจะได้6 1 6 3 6 6 6 8ครับ7วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวจะได้7 1 7 3 7 6และ7 8ครับรวมทั้งหมดในชุด2ตัวบน16ชุดนะครับเป็นชุดตรงๆนะครับที่ยังไม่ตัดครับ16ชุดนี้ครับส่วนชุดเด่นครับชุดเด่นผมก็จะตัดจาก16ชุดให้สมาชิกดูนะครับมาดูที่ หลัก 10 นะครับหลัก 10 สูตรที่คำนวณได้4ตัวครับ1 2 6 7ครับผมดึง2ตัวครับดึงเลข1ครับดึงเลข1และดึงเลข6วางที่หลัก 10นะครับหลักหน่วย4ตัวครับ1 3 6 8ครับ1 3 6 8ผมดึงมา2ตัวครับดึงเลข3ครับและดึงเลข8ครับดึง3กับ8วางหลักหน่วยครับผมจะนำหลัก10 2ตัว1และ6จับคู่หลักหน่วย2ตัว3และ8ครับจะได้ชุดเด่น2ตัวบนสลากกินแบ่งรัฐบาลดังนี้ครับชุดเด่นนะครับที่สรุปเด่นนะครับก็จะมี1 3 1 8 6 3และ6 8 4ชุดครับใน4ชุดดึงเด่นมาจาก16ชุดนะครับดึงเด่นมาจาก16ชุดก็ต้องมาลุ้นครับใน16ชุดที่ดึงเด่นมาจาก4ชุด1 3 1 8 6 3และ6 8จะมาตามสูตรคำนวณเลยไหมครับนี่คือข้อมูลเลขท้าย2ตัวบนครับส่วน3ตัวบนครับ3ตัวบนก็มาเดินที่หลักร้อยครับหลักร้อยสูตรที่คำนวณได้4ตัวครับ3 4 8 9ครับ3 4 8 9ผมดึง2ตัวครับดึงเลข4ครับดึงเลข4และดึงเลข9ครับวางหลักร้อยผมจะนำเลข4และเลข9วางที่หลักร้อยครับมาจับคู่ชุดเด่น2ตัวบน4ชุดนะครับ1 3 1 8 6 3และ6 8จะได้ชุด3ตัวบนสลากกินแบ่งรัฐบาลดังนี้ครับในชุด3ตัวบนนะครับที่สรุปจับคู่ไว้ครับ4วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น2ตัวบน4ชุดจะได้4 1 3 4 1 8 4 6 3 4 6 8ครับ9วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น2ตัวบน4ชุดนะครับยัง9 1 3 9 1 8 9 6 3และ9 6 8รวมทั้งหมดในชุด3ตัวบน8ชุดตรงๆครับมาลุ้นกันนะครับ8ชุดตรงๆนี้จะมาตามสูตรหรือไม่นี่คือข้อมูลเลขเด่นนะครับในชุดเลขท้าย2ตัวบนและ3ตัวบนสลากกินแบ่งรัฐบาลครับมาดู2ตัวล่างกันต่อนะครับ มาดูเลขเด่น2ตัวล่างครับงวดล่าสุดครับวันที่16มิถุนายนออก30ครับงวดล่าสุดออก30ครับมาดูสูตรคำนวณหลัก10หลักหน่วยครับในหลัก10หลักหน่วยแต่ละหลักก็จะมีหลักละ3สูตรคำนวณครับ3สูตรคำนวณก็จะนำเลขท้าย2ตัวล่างงวดล่าสุดครับคือ30มาเป็นตัวตั้งนะครับมาเป็นตัวตั้งวิธีคำนวณนะครับมาดูหลัก10สูตรที่1ครับสูตรที่1ได้6เป็นตัวตั้งนะครับ6ตัวนี้นะครับได้จากการนำให้นำหลัก10นะครับและงวดล่าสุดคือ3ครับบวกตัวเองครับ3บวก3ได้เท่ากับ6ครับได้เท่ากับ6คือ6ตัวนี้มาตั้งครับตั้ง6เขียน6นะครับนับลด1แต้มคือ5บวกเพิ่ม2แต้มคือ7 8แถวที่1 5 6 7 8แถวที่2เลขแทนคู่แถว1 5คู่0 6คู่1 7คู่2 8คู่3จะได้สูตรที่1หลัก10ล่างครับ5 6 7 8 0 1 2 3ครับต่อไปหลัก10หลัก10สูตรที่2ครับได้8เป็นตัวตั้งครับ8ตัวนี้นะครับได้8ตัวนี้ได้จากการนำหลัก10นะครับให้ดูหลัก10งวดล่าสุดก็คือ3ครับ3ให้นับลด2 1แต้มครับให้ลดจาก3มา1แต้มคือ2ครับ แล้วก็ให้นำเลข2ครับไปบวกหลัก 10 คือ 3 ครับ2บวก3ได้กับ5ครับได้เท่ากับ 5 แล้วให้นำเลข 5 ผลลัพธ์ไปบวกหลัก 10 คือ 3 ครับ5บวก3ได้เท่ากับ 8 ครับได้เท่ากับ 8 คือ 8 ตัวนี้ครับเมื่อได้ 8 เป็นตัวตั้งนับลด 1 แต้มคือ 7 ครับบวกเพิ่มอีก2แต้มคือ 90 แถวที่ 1 7 8 9 0 แถวที่ 2 เลขแทนคู่แถว1 7 คู่ 2 8 คู่ 3 9 คู่ 4 0 คู่ 5 0 คู่ 5 จะได้สูตรที่ 2 หลัก 10 ล่าง 7 8 9 0 2 3 4 5 ครับต่อไปหลัก 10 ล่างสูตรที่ 3 ครับสูตรที่ 3 ตัวนี้นะครับได้นะครับให้ได้เลขนะครับ ได้เลข 0 เป็นตัวตั้งครับ 0 ตัวนี้ครับ 0 ตัวนี้ได้จากการนำครับมาดูที่หลัก 10 นะครับหลัก 10 คือ 3 ครับให้บวกเพิ่มไป 1 แต้มคือ 4 ครับ 3 แล้วก็ 4 ครับ 3 แล้วก็ 4 แล้วก็ให้นำเลข 4 ไปบวกหลัก 10 คือ 3 ครับ4บวก3ได้เท่ากับ 7 ครับได้เท่ากับ 7 ครับนำผลลัพธ์คือเลข 7 ตัวนี้ครับไปบวกหลัก 10 คือ 3 ครับ7บวก3ได้เท่ากับ 10 นะครับได้เท่ากับ 10 ก็เอา 0 ตัวหลังมาตั้งเลยนะครับได้ 0 เป็นตัวตั้งครับให้นับลด 1 แต้มคือ 9 บวกเพิ่มอีก 2 แต้มคือ 1 2 แถว 1 9 0 1 2 แถวที่ 2 เลขแทนคู่แถวที่ 1 9 คู่กับ 4 0 5 1 คู่ 7 คู่ 2 คู่กับ 7 จะได้สูตรที่ 3 หลัก 10 ล่างครับ 9 0 1 2 4 5 6 7 ครับนี่คือหลัก 10 ล่างสูตรที่ 3 เมื่อได้เลขสูตรล่างนะครับทั้ง 3 สูตรนะครับหลัก 10 ล่างทั้ง 3 สูตรก็ให้นับแต้มชนกันทั้ง 3 สูตรเมื่อนับแต้มชนกันทั้ง 3 สูตรก็จะได้เลขเด่นที่ผมนับชนไว้ครับ 3 สูตรครับมี 2570 ครับ 2570 3 สูตรนะครับชนกันแล้วจะเลข 4 ตัวครับ 2570 นี่คือเลขเด่นหลัก 10 ล่างครับมาดูหลักหน่วยล่างกันต่อครับ 3 สูตรนะครับหลักละ3สูตรสูตร1สูตร2สูตร3และในแต่ละสูตรก็จะนำเลข 0 งวดล่าสุดมาตั้งครับในสูตรที่ 1 0 เป็นตัวตั้งครับ 0 ตัวนี้ได้จากการนำให้นำเลข 0 บวกตัวเองครับ0บวก0ได้เท่ากับ 0 ครับได้ 0 เป็นตัวตั้งครับให้นับลด 1 แต้มคือ 9 บวกเพิ่มอีก 2 แต้มคือ 1 2 แถวที่ 1 9 0 1 2 แถวที่ 2 เลขแทนคู่แถวที่ 1 นะครับ9คู่กับ4 0คู่5 1คู่2คู่7ในสูตรที่ 1 หลักหน่วยล่างครับ 9 0 1 2 4 5 6 7 ครับต่อไปหลักหน่วยล่างสูตรที่ 2 ครับได้ 9 นะครับได้ 9 สีแดงนะครับเป็นตัวตั้งครับ 9 ตัวนี้ได้จากการนำเลข 0งวดล่าสุดนะครับหลัก 10 ล่างคือ 0 ครับให้นับลด 1 แต้มคือ 9 ครับให้นำลดนี่คือ 9 แล้วนำเลข 9 ไปบวกหลักหน่วยล่างคือ 0 ครับ9บวก0เท่ากับ 9 ครับได้เท่ากับ 9 คือเท่ากับ 9 ตัวนี้มาตั้งครับเมื่อได้ 9 เป็นตัวตั้งให้นับลดลงมา 2 แต้มคือ 8 7 บวกเพิ่ม1แต้มคือ 0 ครับแถว1 7 8 9 0 แถวที่ 1 แถวที่ 2 เลขแทนคู่แถวที่ 1 7 คู่ 2 8 คู่ 3 9 คู่ 4 0 คู่กับ 5 จะได้สูตรที่ 2 หลักหน่วยล่างครับ 7 8 9 0 2 3 4 5 ครับต่อไปหลักหน่วยล่างสูตรที่ 3 ครับสูตรที่ 3 ได้ 1 เป็นตัวตั้งครับ 1 ตัวนี้ได้จากการนำหลักหน่วยล่างมาดูที่หลักหน่วยล่างงวดล่าสุดคือ 0 ครับ ได้0ครับบวกเพิ่ม1แต้มคือ1ครับแล้วให้นำผลลัพธ์คือ1นำเลข1ไปบวกหลักหน่วยล่างครับ1บวก0ได้เท่ากับ1ครับได้เท่ากับ1นะครับได้1ตัวนี้เป็นตัวตั้งครับเมื่อได้1เป็นตัวตั้งให้นับลด1แต้มคือ0บวกเพิ่มอีก2แต้มคือ2 3แถวที่1 0 1 2 3แถวที่2เลขแทนคู่แถวที่1 0คู่5 1คู่2คู่7 3คู่8จะได้สูตรที่3หลักหน่วยล่างครับ0 1 2 3 5 6 7 8ครับนี่คือเลขหน่วยสูตรที่3เมื่อได้เลขสูตรคำนวณทั้ง3สูตรครับสูตร1สูตร2สูตร3ให้นับแต้มชนกัน3สูตรนับแต้มชนกัน3สูตรจะได้เลขเด่นที่ผมนับชนไว้ครับมี2570ครับ2570 4ตัวครับจาก3สูตรนี้นับแต้มชนเด่นแล้วครับได้เลขเด่นที่4ตัว2570นี่คือเลขเด่นหลัก10และหลักหน่วย2ตัวล่างครับสรุปครับหลัก10ล่างครับ3สูตรชนกันได้เลขชนเด่น4ตัว2570หลักหน่วยล่าง3สูตรนับแต้มชนเด่นได้เลข4ตัว2570เช่นเดียวกันครับนี่คือเลขเด่นหลัก10และหลักหน่วยล่างครับมาดูชุด2ตัวล่างครับในชุด2ตัวล่างผมก็จะนำหลัก10 4ตัวครับ2570จับคู่กับหลักหน่วย4ตัวครับ2570ครับจะได้ชุด2ตัวล่างดังนี้ครับ2วันละ10จับคู่หลักหน่วย4ตัว2 2 2 5 2 7 2 0 5วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวนะครับจะได้5 2 5 5 5 7 5 0 7วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวจะได้7 2 7 5 7 7 7 0 0วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวนะครับจะได้0 2 0 5 0 7และ0 0รวมทั้งหมดในชุด2ตัวล่าง16ชุดครับเป็นชุดเต็มเต็มชุดตรงๆที่ยังไม่ตัดครับส่วนชุดเด่นครับชุดเด่นผมก็จะตัดจาก16ชุดให้สมาชิกดูนะครับมาดูที่หลัก10ครับหลัก10สูตรคำนวณ4ตัวครับ2570ครับ2570ดึง2ตัวครับดึงเลข5ครับดึงเลข5และดึงเลข7นะครับวางที่หลัก10ครับหลักหน่วย4ตัวครับ2570เช่นเดียวครับ2570ผมดึงมา2ตัวครับดึงเลข5ครับดึงเลข5และดึงเลข0ครับวางที่หลักหน่วยครับผมจะนำ5และ7หลัก10มาจับคู่กับหลักหน่วย2ตัว5และ0ครับจะได้ชุดเด่น2ตัวล่างสลากกินแบ่งรัฐบาลดังนี้ครับชุดเด่นที่สรุปจับคู่ไว้ก็มี55 50 75 70รวมทั้งหมด4ชุดครับ55 50 75และ70ทั้งหมด4ชุดใน4ชุดนี้เป็นชุดเด่นครับตัดมาจาก16ชุดนะครับมาลุ้นครับ4ชุดเด่นจะมาตามสูตรหรือไม่นี่คือข้อมูลเลขเด่นเลขท้าย2ตัวล่างสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่1กรกฎาคม 2566ครับ มาสรุปชุดฟันธงครับชุดฟันธงเลขท้ายนะครับ มาดูเลขท้ายชุดฟันธงครับผมจะสรุปให้สมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางท่านนะครับในชุดเด่นนะครับมาดูชุดบนกันครับชุดเด่น2ตัวบนนะครับ2ตัวบนดึงเด่นมา4ชุด1 3 1 8 6 3และ68ครับชุดเด่นผมเน้นไปที่18นะครับเด่นไปที่18รองไปที่68ครับเด่น18และรอง68ส่วนในชุด3ตัวบนครับหมด8ชุดครับทั้งหมด8ชุดนี้ชุดเน้นครับชุดเน้นเน้นไปที่418ครับเน้นไปที่418รองไปที่ 968 ครับรอง 968 เน้น 418 และรอง 968 จาก 8 ชุดจะเหลือที่เน้นและรอง 2 ชุดเท่านั้นครับและในชุด 2 ตัวล่างครับมาดู 2 ตัวล่างกันต่อครับ ในชุด 2 ตัวล่างที่สรุปจากสูตรคำนวณจับคู่เด่นไว้ 16 ชุดครับ 16 ชุดดึงเด่นมาที่ 4 ชุด 55 50 75 70 ครับชุดเด่นเน้นไปที่ 75 ครับเด่นเน้นไปที่ 75 รอง 70 ครับเน้น 75 ได้รอง 70 นี่คือชุดเด่นชุดเน้นชุดรองเลขท้าย 2 ตัวล่างครับ มาสรุปครับสรุปชุดฟันธงนะครับชุดฟันธงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเลขท้าย 3 ตัวบนครับชุดเด่นเน้นไปที่ 418 รองไปที่ 968 ครับ 2 ตัวบนครับชุดเด่นเน้น 18 รอง 68 เลยครับ 2 ตัวล่างครับเด่นเน้น 75 รอง 70 นี่คือชุดสรุปฟันธงเลขท้าย 3 ตัวบน 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่างสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 ผมได้นำมาลงคลิปสมาชิกดูเป็นประการประกอบการตัดสินใจสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่านครับที่กำลังติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณรับชมก่อนตัดสินใจในการหาข้อมูลครับตัวเลขทุกตัวเลขที่ได้นำมาลงคลิปเป็นเลขสูตรคำนวณท่านนะครับสูตรคำนวณสูตรนี้จะออกตามสูตรมาตามสูตรเข้าตามสูตรหรือไม่ต้องมาติดตามผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลกันได้ งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 ครับขอบคุณสมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกแรงใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางวิธีการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยวันเสาร์ซึ่งเป็นเลขกำลังวันครับงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 ลงคลิปให้กับสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆนำมาลงคลิปให้กับสมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ